ตรงนี้ เขาให้อุ้ม3คน คนที่ยืนตรงนั้นที่เหลือนั่งดู คอยดูว่าคุณสามารถหลบเครื่องบิน3ลำได้ไหมพร้อมยัง1 2ไม่มีถูกเลยเห็นไหม เอา3คนต่อไป3คนต่อไป ไปยืนตรงนั้นเลย เอา3คนที่เหลือนั่ง สี่คนเลยสี่คนยืนสี่คนยืน นั่ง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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
สี่คน
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ถอยหลังไป ถอยหลังไป ที่เหลือนั่งลง
ไปเข้าแถว
ไปนั่งที่เหลือนี่นะครับ
หยิบไม่ได้หรอกหยิบไม่ได้หรอก หยิบไม่ได้หรอกหยิบไม่ได้หรอก
ให้ห่างไว้ให้ห่างไว้ให้ห่างไว้ได้เลยทุกลำยังไม่มาเลยแต่ว่ายืนห่างไว้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไปเร็วไปเร็วไปเข้าแถว
พอยัง อะไร ไปนักเรียนหมดเวลาแล้วไปนั่ง
มันเอาปีกหักมาคืน
เวลามีน้อยเดี๋ยวเราไปเล่นข้างนอกต่อนะ ทุกคนลุกขึ้นขึ้นครับ ขอให้นักเรียนไปสถานีต่อไปที่หัวลำโพง ไปสถานี
แซวไปห้าลำแล้ว เอาปีกหักตัวให้
หัวลำโพง สถานีหัวลำโพง
กินลูกโป่ง
โอ้โหใช่ สถานีหัวลำโพง
เอาเปรียบต้องเลย
อันนี้จะบินโชว์ ตอนเที่ยง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวตอนเที่ยงจะบินให้ดู เดี๋ยวตอนเที่ยงแล้วลุงบินให้ดู
แล้วพัก